ออกมาเลยพี่น้องเอ้ยสองผัวเมียนี่ก็ ผัวก็บ่มีเวียก
แม่นนะ
ช่วยไปเฮ็ดเวียกซะ
บ่ลงทุนอีกแล้วพี่น้องคลิปข่อยบ่ลงทุนอีกแล้วเด้อ
หาขุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาขุดหาแงะ
อ่านี่เฮ้ย ข่อยสิขุดเอากระปูนี่
ปูกับปูเด้อพี่น้องเด้อ
ปูใหญ่นี่
พอได้เมื่อป่นพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนละล่ามันกับ
มันมีแนวเห็ดเนาะเฮ้ย เซ็ง
กินหลายกับมันก็ไปไปแล้วเนาะ คลิปใดก็มีแต่กิน
กินอิ่มแล้วกินก็ได้
กินเป็นอาหารเดิมๆ <laughs> มันเป็นตาทาย
อืม เฮ้ย
เลิกเบาะ
เจ้าว่าเขาจะขุดได้อยู่บ่นี่
มันสิเป็นยังไงก็ขุดเนาะ ก็ได้แล้ว
ก็พอเขาจะขุดกระปูเนาะขุดพุดกิโล หลึกใช่ปะ เอ้ากำลังแข็ง
ได้เลยเห็นแล้ว
นี่
อืมตัวบุมตัวแม่
ตัวผู้ตัวแม่ มันเริ่มมันแล้วกับปูยามนี่เสียข่อย อุ้ย โอ้ย อืม
มันมันสิบ่ไปงับจีหล่อบ่
ไปไป
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว หัวข่อยน่ะขุดบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ข่อยบอกเจ้าขุด ถือขู่ให้ข่อยนี่นะเจ้าบ่ต้องขุดดอกเจ้า เอามาขุดขอเอามาถือขู่เขาเจ้าบอก
ได้แล้ว ดอกก็มาลวกกินกับ ดอกเลนไม้ อืมดอกผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยง สู้ซนขนาดตะอ้นพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไหน นี่อีปู อืมตัวแม่
อืมดอกไม้พี่น้องเอ้ย งามบ่ คือเอิ้นดอกหยัง เป็นป่า เป็นบ่พี่น้องควายจิหล่อ ยาม ยามพ้นสังเกตเนี่ยฮะ เสียไปซะแล้ว ก็บ่เลิกได้ยาม เด้อเจอแล้วพี่น้อง
ข่อยก็เจอคือกันนี่ดิ สองผัวเมียซอยกันสิได้เท่าไรคุณเจ้าคิดว่า อืม มาสองผัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ หาเลาะหาแมง ยามนี่มันยังตื่นอยู่โตไปจังหน่อยมันหลึกลงหลึกลงมันก็สิซ้อนกันนะมันไข่ ตัวนี้คิดว่าสิแม่นบ่เนาะ ฮึบ ได้บ่เนาะตัวนี้ เบิ่งท่าคุดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวมาจากสี่อีกได้ ว้าวได้เสยเว้ย นี่ ได้เสยหนึ่งตัว ตัวผู้ แม่นบ่ตัวนั้น ลองเขี่ยวๆดู ฮะ
หัว
อืมเอาลองมือตัวนี้ขาวๆนั่นแหละ
นี่บ่
เออ
อืม อืมนั่นแหละ
แม่นบ่
อืม เด็กถึงเลย
ถึงแล้วบ่ มันบ่เลิกอันนี้ฮะ
พวกคุดอยู่เป็นหมวยครับ
นี่นี่นี่เฮ้ยตัวนี้นั่น นี่ตัวนี้ อ้าเฮ้ยตัวนี้พร้อมเฮ้ย
โอ้เล่นหมูเลย
อ้าเฮ้ยเฮ้ย มาพี่มาพี่ต่อเลยยาวเลยเจ้า
เป็นวันนี้
ก็น่าขุดเด้อเพียงเด้อใส่ปัวก่อนบัดนี้ อือ
เป็นวันนี้
สองคุยเด้อเด้อเจ้าเด้อเห็นแล้วปะ ปรับกล้องนี่ได้ข่อยก็ได้ ตัวนั้นแน่นี่ตัวนี้แน่นี่สองอันโอเค มาตัวนี้
ถึงเลย อืมตัวบักใหญ่
อืมแล้วหูได้ทั้งหมดอัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเห็นแล้ว โอ้กลับไปนี่พี่น้อง
อ้าวหูเสียน่ะ
เสียอะไรเสีย งามเลยยังจะตื่นนะ พอมันห้องก็คือแล้วมันห้องหากันในกี่โล
เข้ามาก้านเอาได้กิโลเฮ้ย มันสิออกจากหูสบบอกจะว่า
โอ้ยมันสิถอคุดบ่เฮ้ยเอ้ย บ่มีประวัติดอกก้านหรือพอกิน เด้เรียบร้อยเลย ที่ถอคุด
ตัวนี้ตัวนั้นบ่ได้ครับ
ร้อย
ตัวนี้เบิ่งดูบัด
มันห้องหากันได้กี่โล
อืม
อืม
ตัวแม่ได้กลตุยตุยซะบ่
อืม
ตัวผัวนี่มันก็ขาวนี่แหละเลย มันบ่ได้เป็นปุ๋ยเลย
เจออีกแล้ว แม่นบ่
แม่นเหรอ อ้าวโอ้หาไม่รู้
เจออีกพี่น้องเอ้ย
มีหลายแถวนี้
ครัวยังคือสักลงดินดินบ่
มาถึงบอลแล้ว
ซักลงดินครัวยังวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขุด
มาถึงบอลแล้ว
บ่มี กล้วยช่างวัน อืม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จิรอ
ฮะ มาเบิ่งกันพี่น้องกิโลเฮาได้หลายเติบได้ ยังพันลงฮอดอันแถวเรือลุงพงด้วยนี่ อยู่แถวเทิงนี่ก่อน ได้อีปูนำได้กิโลนำ ไปขุดต่อกันนี่
โอ้นั่นลูกเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย
อ๋อบักละก็หู
ไปเลาะเมื่อยแล้ว
บักละก็หูอยู่เลยบักละเนี่ยอ่ะโอ้ยพาตีนดำปื้อยันแก้มีแม่เนี่ย
บ่ได้ ได้กิโลอยู่ มาหอดเฮือนก็ยายเอาหลาน
สบายดีเด้อพี่น้อง หูได้อยู่น้ำข่อยนี่บ่ให้กินนม
ดูดน้ำ
กินน้ำนอนเล่นเฉยเอาออกนมบ่ต้องให้กินแล้วพอแล้ว
อีแม่ว่าให้เอาออกนม โอ้ท้องสิไข่บัดนี้แล้วกินน้ำ
บายบายอันเนรินชะบือเพิ่น
ใส่เฮ้ยขุจิหล่อเฮา จะคิดอะไรจากโตเนาะ ก็สิหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยขุดสองคน ไปรอบนี้ยุ่งบริการข่อยจักโตแม่เอ้ย ข่อยทาซอฟเฟลไปนำ เดี๋ยวนี้จิรอมันอยากอึดแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็เลยบ่ได้หลายคือแต่ก่อนบ่ได้เป็นร้อยๆแล้ว เบิดแล้ว เบิดบอนคุดแล้วแม่เอ้ย
โอ้ยมันก็หลายคนหาหมู่นี่เนาะ
เบิดแล
พุทธก็ไม่ใช่เจ้านะเฮ้ยเอ้ยคนหลายคนอยู่
้วนี่ก็ได้ ได้อยู่ดอก ประมาณฮอดอยู่ดอกหาสิบโตนี่ ประมาณนั่นแหละ คันสิฮอดเดาเอาได้เนี่ย